พี่น้องที่หมอแคนแฟนหมอลำจากไกลจากไกลที่เดินทางมารอชมผลงานการแสดงของลูกหลานชาวคณะหมอลำใจเกินร้อยครับ เสียงจากเวทีทำการแสดงสุดยอดคอนเสิร์ตลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่นหมอลำร่วมสมัยหมอลำใจเกินร้อยลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่นจากจังหวัดมหาสารคาม ก่อนอื่นต้องขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อพระครูพร้อมทั้งคณะสงฆ์พระเถรานุเถระทุกท่านทุกรูปกราบขอบพระคุณไปยังคณะกรรมการ ผู้จัดงาน คณะพ่อบ้านประธานเมืองผู้นำชุมชนตลอดจนถึงพี่น้องชาวกันทองน้อยทุกครอบครัวที่เมตตาและให้โอกาสกับลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยได้มาทำการแสดงมาสมโภชในงานอันสำคัญในวันนี้ครับ
หลังจากเมื่อคืนลูกหลานทำการแสดงอยู่วัดพระเจ้าใหญ่ศรีสะแลดบ้านศรีสะแลดวัดหงส์อำเภอ พุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์เดินทางพี่น้องมาฮอดพี่น้องตั้งแต่ช่วงบ่ายได้รับการต้อนรับและการอำนวยความสะดวกเป็นอย่างดีจากทางท่านคณะกรรมการ ผู้รีผู้จอหาหมองอยู่หมองเศร้าหาเขาหาน้ำให้กับลูกกับหลานเมื่อนี้กับคาราวานการแสดงชุดใหญ่ หมอลำใจเกินร้อยลำเรื่องตะกอนน้องขอนแก่นจากจังหวัดมหาสารคามกว่า300ชีวิตเมื่อนี้มาฝากชีวิตไปกับพี่กับน้องเต็มวงเต็มรูปแบบ3 ทุ่มฮอดสอดแก่งจางปางสว่างข้าตานะครับพี่น้องจากไกลจากไกลเมื่อนี้มาฮอดมาถึงแล้วนะครับปากปากประตูวันนี้ถือว่าทุกท่านได้เป็นเจ้าภาพร่วมกันนะครับกับพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อพระครูกับคณะกรรมการของเรานะครับเขามาจับจองมองหาสถานที่เอาให้เหมาะกับสายหูสายตาของพี่ของน้องซึ่งเวลามาตรฐานนะครับประมาณ3 ทุ่มนะก็จะได้เปิดทำการแสดงช่วงนี้นะครับให้บรรดามิตรรักแฟนเพลงหรือนักแสวงบุญทั้งหลายได้ร่วมบุญร่วมกุศลกับทางวัดพี่น้องอย่าลืมนะครับหัวใจหลักของงานในวันนี้คือพี่น้องได้มาเป็นเจ้าภาพร่วมกันพี่น้องเข้าไปภายในสถานลานบุญลานเลื่อนลานวัดนะครับไปทำบุญที่กองอำนวยการเรียบร้อยแล้วพี่น้องจังมาหนาหาหนาเวทีหรือมาปูสาก้อนก็ได้พี่น้องหมอลำบนในเดียวนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้ทุกระบบพร้อมนะครับรอเวลาอันสมควรช่วงนี้ถือโอกาสให้พี่น้องได้ไปทำบุญกับทางวัดสกอนนะครับทำบุญเรียบร้อยแล้วพี่น้องจังมากนะครับเวลาเหลือเยอะพอสมควรนะครับ ก่อนที่จะเป็นการแสดงนะครับตามธรรมเนียมประเพณีลูกหลานไปทำการแสดง บ้านใดตำบลใดก็ต้องอาศัยผู้หลักผู้ใหญ่คณะผู้นำเป็นกล่าวเปิดงานประมาณ3 ทุ่มนะครับช่วงนี้พี่น้องไปทำบุญกับทางวัดก่อนครับผมขอบคุณเครื่องดื่ม150วันนี้มอบทองคำ3 รางวัลพี่น้องที่ฟ้า150อย่าลืมไปเขียนชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์นะครับส่งฝา150ที่บูธกิจกรรมนะครับนะ โชครุ่นทองหน้าฮ้านหน้าเวที แล้วก็ผลิตภัณฑ์บอสแคร์ครับ ผู้ให้การสนับสนุนกับหมอลำใจเกินร้อย หลายคนติดตามทางออนไลน์ วันนี้เอามาฝากพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงหน้าฮ้านหน้าเวทีในราคาโปรโมชั่นนะครับ แชมพูแก้ผมร่วงนะฮะ บอสแคร์สูตรออร์แกนิกพลัส และแชมพูแก้ปัญหาผมเสียผมขาดหลุดร่วงนะครับ ผมที่เกิดจากการย้อมผมดัดผมยืดผมอยู่เป็นประจำนะครับ ใช้สูตรเคราตินนะครับ พร้อมด้วยทรีทเมนต์ในราคาคุ้มเกินคุ้มนะฮะ วันนี้นะครับเอามาฝากพี่น้องในราคาโปรโมชั่นนะครับ แล้วก็ยาสีฟันบอสแคร์ครับ ระงับกลิ่นปาก แก้ปัญหาเรื่องโรคเหงือกและรากฟัน ปัญหาโรคแตกนะฮะ ปัญหาปากเหม็น พี่น้องไปใส่ยาสีฟันบอสแคร์นะครับ ทั้งสูตรสมุนไพรและสูตรฟลูออไรด์ ทำให้ฟันขาว ขจัดคราบชากาแฟและหินปูนได้อย่างหมดจด ผู้ใดแปรงฟันบ่ค่อยสะอาด มีปัญหาเหงือกบวมนี่ลองใส่ยาสีฟันของบอสแคร์เบิ่งนะครับ วันนี้กล่องละ 200 บาทเท่านั้น 2 กล่อง 350 บาทนะครับ แล้วก็ครีมอาบน้ำดีราสกินของคุณแอนอรดี วันนี้มีมาฝากนะครับ พบกับศิลปินนะฮะ ดาวรุ่งของหมอลำใจเกินร้อย อยู่ที่บูธกิจกรรมบอสแคร์นะครับ ครีมอาบน้ำแอนอรดี เจอกันที่บูธบอสแคร์ครับผม